4ก็ดี อิทธิบาท 4ก็ดีเป็นต้น ท่านทรงจำแล้วทรงจำไม่ใช่เฉพาะแต่หัวข้อธรรมเพียงอย่างเดียวท่านสามารถทรงจำได้แม้แต่กระทั่งคำแปล เมื่อท่านสามารถทรงจำได้ทั้งหลักธรรมะจนถึงทรงจำได้ถึงคำแปล แล้วคำเหล่านั้นก็เป็นคำที่มีอรรถาธิบายในพระไตรปิฎกท่านน้อมนำมาเป็นพระธรรมเทศนา ส่วนนี้ ส่วนมากถ้าเป็น วิชาแต่งฉันก็จะตามความ คือหมายความว่าเรียงกันถูกต้องสมบูรณ์สวยงามแล้วเนี่ยก็จะตามความก็คือแต่งตามภาษาไทยในตรงนั้น ดังนั้นในหลักการในชั้นประโยคปฐมแบบวิชาแต่งฉันภาษามคธนั้นก็จะใช้หลักอยู่4ต่อก็คือ1ตี2เติม3ตัด4ตามนะครับตีเติมตัดตามนะครับสูตร ต่อมาเป็นวิชาที่2ก็คือวิชาแปลไทย เป็นมคธ วิชาแปลไทยเป็นมคธนั้นก็ใช้หลักสูตร สมตภาษาธิกาภาค1และภาค2นะใช้สมตภาษาธิกาภาค1ก็ได้แก่เป็นการกล่าวพระวินัยปิฎก โดยเฉพาะในสิกขาบทที่มาจากพระปาฏิโมกข์นะ ได้แก่ปาราชิก4ข้อนะ ที่เราใช้แต่ก่อนก็คืออธิบายในเรื่องของปาราชิก4เป็นอาบัติที่ภิกษุต้องแล้วขาดจากความเป็นพระนะ ปาราชิก4นี้นะครับก็จะจำแนกเป็น1เสพเมถุนนะครับปาราชิกนะ2ภิกษุ ขโมยทรัพย์นะที่มีราคาตั้งแต่1 บาทขึ้นไปหรือว่า5 วาศกก็เป็นปาราชิกนะแต่ว่าก็มีอธิบายเพิ่มเติม ประการที่3ก็คือภิกษุฆ่ามนุษย์ให้ตายฆ่าตายสำเร็จก็เป็นอาบัติปาราชิกนะครับประการสุดท้ายก็คือภิกษุอวดอุตริก็คือคุณธรรมที่เหนือมนุษย์ ซึ่งไม่มีในตนนะครับประสงค์แก่ลาภสักการะนะครับเมื่อบุคคลผู้ฟังเข้าใจจุดประสงค์นั้นสำเร็จ เป็นปาราชิกนะ เรื่องปาราชิกสี่นี้ก็เป็นหลักสูตรในการเรียนชั้นประโยคปฐม8แต่บังเอิญว่ากลับจากวิชาภาษาไทยมาเป็นภาษาบาลียากก็เป็นอีกนะครับและเนื้อหาเหล่านี้ 90% นั้นมาจากพระวินัยปิฎกเกือบทั้งสิ้นนะ ส่วนบางส่วนก็เป็นการพรรณนาของพระพุทธโฆสเถระ นะ ดังนั้นวิชานี้ประโยคปฐม8ถึงยากกว่าชั้นประโยคปฐ9ก็ตรงนี้นะครับยากกว่าก็คือตรงนี้ และวิชาสุดท้ายก็คือวิชาแปลมคธเป็นไทย ก็ใช้หลักสูตรคัมภีร์วิสุทธิมรรคแต่ก่อนนี้3ภาคนะครับปัจจุบันนี้ แม่กองบาลีสนามหลวงออกข้อสอบเฉพาะภาค1กับภาค2ภาคแรกก็ไล่มาตั้งแต่ศีลนิเทศนะครับ ภาคที่สองนั้นก็เริ่มจากอนุสติกรรมฐานนิเทศ อนุสติก็จากที่อาตมาเล่าตั้งแต่ตอนแรกนะครับ เรื่องการพิจารณาถึงความตาย นะมรณานุสตินั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องพิจารณา และก็แยกปลีกย่อย ถ้าเป็นภาษาทางแพทย์เรียกว่ากายวิภาคนะ กายวิภาคนั้นในคัมภีร์วิสุทธิมรรคก็กล่าวถึงอาการ32ของมนุษย์นะ ดังนั้นบางทีบางท่านโยมบางคน เห็นพระเห็นเณรพูดเรื่องอาการ32บางคนที่สบประมาทพระเณรนะที่อาตมาเคยเจอมาในชีวิต บอกว่าพระเณรจะไปรู้ได้ยังไงไม่ได้เรียนคณะแพทยศาสตร์มาไปรู้ได้ยังไงว่ากระดูกมี300ท่อนกว่าๆนะครับ มีเอ็นจำนวนเท่านี้นะครับ เป็นต้น ถึงความจริงแล้วหลักสูตรนี้นะครับ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสไว้ในพระไตรปิฎกจริงๆ เมื่อพระองค์ตรัสไว้ในพระไตรปิฎกพระเณรที่เรียนคัมภีร์วิสุทธิมรรคก็ถึงได้รู้ว่ามนุษย์ของเรานั้นมีอาการอยู่32ไล่มาแต่ผม ขนเล็บ ฟัน และก็หนังเป็นต้นนะครับ
ไม่เป็นไรโยมแม่ชี ไม่เป็นไร
ผมขนเล็บฟันหนังนั้น ในภาษากรรมฐานเรียกว่า มูลกรรมฐานคือกรรมฐานเบื้องต้นหรือว่าตจปัญจกกรรมฐาน กรรมฐาน5อย่างมีหนังเป็นที่สุดนะครับ มีหนังเป็นที่5นะขออภัย ดังนี้ก็เป็นหลักสูตรที่ใช้ในการเรียนวิชาแปลมคธเป็นไทยของชั้นประโยคปท8ก็จะมีเรื่องของมารยาท ที่ภิกษุจะพึงประพฤตินะครับ แล้วก็มีเรื่องของธุดงค์ ธุดงค์นั้นก็คือการบำเพ็ญของบุคคลผู้ ต้องการกำจัดกิเลสกำจัดความเกียจคร้านนะครับธุดงค์ นะครับเพราะว่าธุดงค์นั้นหมายถึงองค์แห่งคุณผู้กำจัด ความเกียจคร้านต่างๆมีอยู่13ข้อนะครับ ก็มาก็ถึงกสิณ4มาก็ไล่มาตั้งแต่ปฐวีกสิณแล้วก็เสสกสิณกสิณที่เหลือ แล้วก็ค่อยๆไล่ อรูปนิเทศนะครับ ก็คืออรูปฌาน4ว่ากันไปเรื่อยๆนะครับจนจบภาคที่2ก็คือสมาธินิเทศอภิญญานิเทศนั่นแหละครับ ในส่วนนั้นก็คือเป็นส่วนของคุณสมบัติที่ได้จากการเจริญกรรมฐานที่กล่าวมาในภาคที่1และภาคที่2เบื้องต้นนะ ดังนั้นในชั้นประโยคปฐ8นั้นวิชาแปลใครจะบอกว่าง่าย ก็ไม่ใช่ง่ายนะครับแปลผิดเมื่อไหร่ก็คือเขาก็ให้ตกเหมือนกัน ในภาษาทางเทคนิคของบาลีเรียกว่าแปลผิดสภาวะนะ ดังนั้นประโยคปฐ8ถึงเข้มงวดมากนะครับหนักมากหนักกว่าประโยคปฐ9อีกนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าผ่านประโยคปฐ8ไปได้ประโยคปฐ9ก็ไม่ใช่ปัญหา ถ้าท่านไม่ลืมหลักเดิม ต่อมาชั้นสุดท้ายเป็นชั้นสูงสุดก็คือชั้นปริญญาธรรม9ประโยคหรือปฐ9เป็นชั้นที่ศึกษา และใช้สอบอยู่ทั้งหมด3วิชาเช่นกัน ชั้นประโยคปฐ8และชั้นประโยคปฐ9นั้นมี วันสอบทั้งหมดอยู่3วันมีวิชาเรียน ประโยคละ3วิชา ชั้นประโยคปฐ9นั้นนะครับ วิชาแรกเลยก็คือวิชาแปลวิชาแต่งไทยเป็นมคธนะครับ วิชาแต่งไทยเป็นมคธก็คือใช้หลักสูตรของพระมงคลวิเศษกถาเช่นเดียวกันกับวิชาแต่งฉันภาษามคธในชั้นประโยคปฐ8พรรณนาถึง ธรรมเทศนาที่พระมหาเถราจารย์ในอดีตนั้นได้แสดงพระสัทธรรมต่อหน้าพระพักตร์ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเช่นกัน แต่วิชาแต่งไทยนี้ก็มีความยาก อีกแบบหนึ่งนะ ในชั้นประโยคปฐ8วิชาแต่งฉันนั้นยังสามารถที่จะจำกัดความได้เนื่องด้วยของคณะฉันนะ คณะฉันก็บังคับคำบังคับเสียงสั้นเสียงยาวแต่ชั้นประโยคปฐ9นี้ไม่ได้นะครับ ถึงจะเป็นการแต่งร้อยแก้วแต่งพรรณนาเนื้อความทั่วไปโดยปกติแต่ว่าต้องให้สมกับภูมิความรู้ที่เรียน หนึ่งละธรรมะนั้น จะต้องใช้ศัพท์ที่อยู่ในหมวดธรรมะนั้นสองที่มาอ้างอิงของธรรมะนั้น ต้องแม่นยำนะครับ และประการที่สามหลักสำคัญในชั้นประโยคปฐ3นี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ถ้าพลาด ก็คือหมายความว่าเวลาเราวางผิดที่ กรรมการก็จะปรับว่าเป็นการขวางสัมพันธ์ก็คือขวางศัพท์ที่ตามหลักแล้วเขาควรจะอยู่จุดตรงนี้แต่มีศัพท์อื่นเข้ามาแทรกการแต่งลักษณะนี้เรียกว่าขวางสัมพันธ์ ประการต่อมาก็คือใช้ศัพท์ ที่ไม่ตรงกันกับวัตถุประสงค์ไม่ตรงกันกับคุณสมบัติของบุคคล เช่นใช้ศัพท์ใช้คุณนาม ที่เป็น คุณสมบัติของพระพุทธเจ้าด้วยศัพท์ที่ไม่เหมาะสมกับพระองค์
หลวงตาสวัสดีครับ
ใช้คุณนาม กับพระราชาที่ไม่ตรงกับคุณสมบัติของพระราชา การใช้ศัพท์ประเภทนี้เรียกว่า ใช้ศัพท์กดคุณลงให้ต่ำ บางคนเป็นโจรเป็นขโมยเป็นผู้ร้าย ทำความเสียหายให้แก่ชีวิตและทรัพย์สินของผู้อื่น ถ้าภาษาบ้านเราก็คือเป็นคนชั่ว เป็นคนชั่วแต่ว่าใช้ศัพท์ยกยอปอปั้นสดิบสดีเลย เช่นว่าอายังโจโรมหาปัญโยเนี่ยโจนี้เป็นผู้มีปัญญามากเนี่ยครับ ถ้าแต่งแบบนี้มาเขาเรียกว่า ใช้ศัพท์ยกคุณให้สูงขึ้นจนเกินเหตุนะครับ สถาปนาโจรว่าเป็นผู้มีปัญญามากถ้าแต่งแบบนี้ก็คือเขาก็ให้ตกเลยนะครับไม่ต้องพิจารณามาก และในวิชาแต่งไทยนั้น ในหลักการหักคะแนนนั้นเพียบนะครับเป็นวิชาที่ยากอีกวิชาหนึ่ง ต่อมาประการที่สองก็คือวิชาแปลไทยเป็นมคธ วิชาแปลไทยเป็นมคธนั้นก็ใช้ หลักสูตรคัมภีร์วิสุทธิมรรคภาคที่1และภาคที่2ของชั้นประโยคปฐ8ก็คือ กลับจากภาษาไทยให้เป็นภาษาบาลี กลับจากภาษาไทยให้เป็นภาษาบาลีภาษาวิชาแปลไทยเป็นคนนั้นก็ถือว่ายากมากยิ่งกว่าไปอีกนะครับ แปลก็ว่ายากแล้วนะครับ มากลับให้เป็นภาษาบาลีนั้นยากยิ่งขึ้นเข้าไปอีก โดยเฉพาะคัมภีร์วิสุทธิมรรคนั้นนะครับธรรมะแต่ละหมวดในแต่ละนิเทศนั้นเป็นศัพท์เฉพาะนะ ผมชอบเรียกว่าเป็นศัพท์เทคนิคนะ ศัพท์เทคนิคในแต่ละหมวดนั้นนี่